สวัสดีครับ สวัสดีครับสมครับ สวัสดีครับวันนี้เนี่ยมาทักทายยามเหลืองานนั่งแหละว่าไดอันนิงพ่อบ้านโอ้ยแดงเลยเลยแดงเลยเลยแดงเลยเลยฝอข้อแดงเลยฝอข้อแดงเลยเลยฝอข้อแดงเลยเลยโอ้ยวันนี้เนี่ยโอ้ยหักลูกไอ้หักพอหักพอหักพอขนาดหักพอขนาดว่ายังไงสมมีหยังบ้านหกพี่น้องหกเลยบ่ได้ทายหลายเออคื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 อเดี๋ยวนี้เพิ่นดีเด้จับได้ตะกี้บ่ได้ดอก เพิ่นสิตะกบ เดี๋ยวนี้เพิ่นดีเด้ทั้งหูจะคูมขึ้นเด้เพิ่นน่ะฮักพ่อฮักพ่ออุ๊ยพ่อเลี้ยงดีพ่อเลี้ยงดีพ่อเลี้ยงดีพ่อนิ้งเลี้ยงดีโอ้วันนี้เนี่ยฮักพ่อฮักพ่ออุ้ยฮักพ่อว้ายด่าลูกด่าลูกด่าลูกนิสัยออกไปว่าซั่นพ่อสิอยู่คนเดียวว่าซั่นนิสัยเบิ่งเพิ่นเบิ่งข้างนอกพี่น้องเบิ่งวิวข้างนอกจ้ามีวิวข้างนอกให้เบิ่งมีวิวข้างนอกให้เบิ่งเฮ้ยมาทักทายแมวเลิกงานนะเลิกงานมาบ่ทันได้เฮ็ดหยังอ่ะบอกกับแมวซะก่อนบอกกับแมวซะก่อนเบิ่งวิวพาแมวแมววิววิววิวชมวิวโอ้โหเฮ้ยห้องสุขนั่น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 สี่ร้อยสวบโลกนิสัยให้นะส้มส้มไอ้ส้มส้มส้มบ้านหกบ่ทายหมดไปไหนแพนด้าอ่ะไปดูแพนด้าแพนด้าเอายานพอยานพอเออเออบ้านหกบ้านยังหกอยู่เบิ่งดูดำอยู่นั่นพื้นบ่ทันได้ถูอยู่อีฮิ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 ชมอ้วนบ่พี่น้องอ้วนบ่อ้วนบ่อ้วนบ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้วนส้มอ้วนอันนี้อ้วนเบิ่งตัวนี้โอ้ยอันนี้ทำหมันแล้วอาหารอ้วนคักอันนี้ย่างวังด้วยอือหือหนาวสม <laughs> หยังหยังเบิ่งเบิ่งบ้านน้องหกโอ้ยอยากสิถ่ายตัวนั้นแต่ว่าพื้นพื้นสกปรกอยู่ทางไหนวันนี้เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอาหารแมวเบิ่งอาหารแมวดีกว่าโอ้ยเหลือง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 เอาพูดอีกเอาเท่าเท่ามักเล่นตุ๊กตาอะไรพี่น้องนอนกับตุ๊กตาโอ้ยมาเบิ่งปัจจุบันมาหมองนี่ก็พากันมากินข้าวว่าซั่นน่ะเอออืมมาหมองนี่มากินข้าวว่าซั่นตะกะตุยตุยอ่ะมาทักทายแมวเลิกงานบอกกับแมวซะก่อน ชมวิวแล้วก็มากินข้าวว่าซั่นน่ะ วางไดบอกมา มีหยัง บอกมาบอกมา โอ้ยถ้าเป็นกินข้าวเชอ ถ้าเป็นกินข้าวเชอแหมก่อนหน้านั้นบ่กินหรือไง ฮะ อุ้ยบ้านหก อุ้ยบ้านหกบ้านหกบ่อยากให้ทายเบิดอ่าฮะ วางไดแพนด้า แพนด้า แพนด้า แพนด้าบอกบอกว่ามีหยังมีหยังบอกมา เอ้ยวางไดสองตัวนี้ วางไดสมบอกมา มีหยัง จิกึว้าอุ้ยเท่าเท่า เอ้ย มันนี่แน่เลยนี่แน่เลย นั่นนั่นนั่น อะไร ว่าไง พูดมาสิ พูดมาสิ มีอะไร เท่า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 รอบ่พี่น้องเท่าเท่าแมวแคะได้พี่น้องหลายปีแล้วเด้อ สองปีสามปีแมวแคะเนี่ยบ่ใหญ่จังซี่โตส่ำนี่ล่ะตั้งแต่เอามาก็โตส่ำนี่ล่ะ ตัวน้อยกว่านี้อยู่ตอนเอามาใหม่ๆเนาะก็เด็กน้อยเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อย ตอนนี้ก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วได้ส่ำนี้ล่ะ นอกจากสิอ้วนขึ้นได้ส่ำนี้แล้วความสูงสิได้ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้เท่าๆได้ส่ำนี้ เบิ่งสายตาสายตาเนาะสายตา เออ ว่าไงส้ม ว่าไงส้ม ส้ม เฮ้ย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 นอนดีกว่าเอคาเลียส เอ้ยอืดท้องยิงเลยเอา อึ่งอ่างโชว์อึ่งอ่างละ แฮะ ทักทายแมวยามเลิกงานพี่น้อง ทักทายแมวได้ล่ะ โอ้บ่อยากสิทายเบิดสกปรกเฮียน อันใดสมเพิ่นเด้อเพิ่นได้เพิ่นได้ผ้าปูใหม่เด้อเนี่ยเพิ่นได้ผ้าปูใหม่เด้อแดงเชียวแดงเชียว ได้ผ้าปูใหม่เด้อเนี่ย ว่าไง สมเพิ่นอยากเว้านำเด้อเนี่ย อยากเว้านำเดี๋ยวทายก่อนทายสมนี่ก่อนนะมึงดู อุ้ยแดงผ้าใหม่แล้วเนี่ยผ้าใหม่แล้วเนี่ย ว่าจังไดเว้าหยังนำ บอกมาอันนี้ก็แดง เขียวแดง <laughs> เขียวแดง บอกกับแมวบอกกับแมว ทักทายแมวเอาบอกมา มีอะไร พูด พูด ทักทายกินหรือยังข้าว กินข้าวหรือยัง เอ้ยรอนะ รอนะเท่าเท่า แมวแคะ แมวแคะบนใหญ่เป็นนอกจากสิอ้วนขึ้น สามปีแล้ว แม่นบ่ สามปีแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยลำลาลำลา ฟังไหนหนิง เอ้ยเอ้ย สิไปท่ายอะไรสิคือลายใจฮะ คือลายใจฮะ มาทางพี่ดีกว่ามาเถอะ ฟังไหนหนิง พ่อบ้าน พ่อบ้านเป็นไงวันนี้พ่อบ้าน รายงานสิ วันนี้มีอะไรบ้างพ่อบ้านรายงานเลยแมวแมวเป็นยังไงบ้างลูกๆรายงานแน่รายงานรายงาน รายงานคู่เถอะแม่ <laughs> รายงานคู่เถอะแม่พ่อบ้าน เสยเสย นี่ยังก็ว่า บ้านมันหกหน้าก็เลยมือบังแน่นะ เอาล่าดูเท่า ล่ำลา สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ทายดูไหนว่าจะนวด เอาเท่า อยากเข้าบ้านเลย ฝันเหรอ <laughs> ไว้เขาจ้ะ ไว้เขาจ้ะ เออ ไป ลำลาพี่น้อง สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณครับเบิ่งกันเลยเด้อครับเด้อมาเบิ่งแมวโปกห้าเด้อครับเด้อ